สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องไหลเกมเมอร์แล้ววันนี้ผมนายตรัสในเกม Resident Evil Operation Raccoon City ครับ
This is ridiculous. I can't believe they're redeploying us back into the city.
อันนี้เป็น mission ที่ 2 แล้วครับ รู้สึก ว่าให้มาที่ศาลา
What happened during
กลางของเมือง
They won't be extracted until we can sufficiently cut off Umbrella's involvement in this.
Raccoon City นะครับ เพื่อมากำจัดข้อมูล ทั้งหมดนะครับรู้ไว้ที่ไวรัสเนี่ยมันจะ แพร่ไปทั่วทั้งเมืองแล้วมั้งน่าจะใช่นะครับ ตามเรื่องของมันเนี่ย โอเคตอนนี้ก็มีลูโป้เบลเวสเปกเตอร์แล้วโฟไอครับ มีผู้หญิง2คนนะครับแม่ โอเค <coughs> เสียงวันนี้อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะเนื่องจากผมเป็นหวัดอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวลืมปุ่มไปหมดละ ไม่ได้เล่นเป็นสัปดาห์นะครับ ลืม เรื่องการควบคุมไปบ้างครับ
Ghost, we've reached position 1.
<coughs> ก็ จะมีเสียงไอเป็นระยะระยะนะครับ เพราะว่าผมเป็นหวัดอยู่ ช่วงนี้แม่งเป็นหวัดกันเยอะครับ ถ้าใครเป็นหวัดแล้วนี่จะอินเทนเลยนะครับแหมต้องรีบเป็นกันเยอะครับ แล้วนี่อะไรเนี่ย เป็นศพของผู้เคราะห์ร้ายนะครับ คือเฮ้ย
Confirmed.
มึงอะทำ เสียงกูทำกูตกใจ
There's something up ahead. Ready your equipment.
อ้าวแล้วมึงจะ cover ทำเหี้ย และอีนี่อะไรมึงโดน ตุยตูด ได้ยินเสียงซอมบี้แล้วครับ โอ้โห เสียงเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก คือเสียงพวกเปิดอะไรมันว้าว มันไม่ง่ายแล้วจะไม่ตกใจจังหวะเมื่อกี้เนี่ย แหมแล้วกูน่าจะให้คนอื่นเข้าก่อนมั่งคนไรระยะสั้น ระยะสั้น เมื่อกี้เสียงดังเพราะว่า อ้าวแล้วก็ลุมถึงกันอยู่อ้าวชิบหายแล้วเด้งเด้งเด้งแป๊บนึงเด้งครับเอามาต่อครับเมื่อกี้เด้งนิดหน่อย อีนี่ไอ้นี่ บวกต้องบวกงานนี้มีบวกครับ โอ้โหเดี๋ยวนะ ใส่หูฟังเต็มเนี่ยแม่งนี่ตกใจมากตำรวจขวดตำรวจขวดตำรวจ ใส่หูฟังข้างเดียวดีกว่าครับเพื่อจะได้ไม่ตกใจนะครับ จะได้ไม่ตกใจแบบเมื่อกี้ เคลียร์ซอมบี้โอ้โห อ๋อ เราต้องเคลียร์ซอมบี้ตรงชั้นนี้ให้หมดนะ เชี่ยแม่ง ทำไมมันยิงยากๆวะ ซอมบี้มันก็อึดจุงเบยครับ ถ้าไม่ headshot นี่อย่าหวังว่ามันจะได้ล่วงลงไปสู่นรกนะครับ ไอ้สัตว์ อ้าว กูไม่มี ammo ก็เลยเป็นปืนแล้ววะ เดี๋ยวนะนี่ เคไปไป ไปไปถอยเซ่ไอ้เบลเว ตำรวจขวดตำรวจหน้าเหมือนกันฝาแฝดซอมบี้ฝาแฝดซอมบี้อีนี่ก็ล่วงไปซะ เกณฑ์เอนทรนซ์ ที่หอไปที่ศาลากลางเมือง เฮ้ยอ้าวกระโดดหาแม่มึงอะโอ้โหมีโอ้โอ้ด้วย
Hold your fire!
เฮ้ย
He's UBCS.
Nicholai Ginovaef, UBCS Platoon B Squad.
นี่เราจะเจอ กับนิโคไลจิโนวาเยฟครับ
Your Umbrella Security Service?
เป็นเจ้าหน้าที่ของ UBCS นะมั้ง
Upper management must be in a panic if they sent you.
ถามว่า เฮ้ยมึงคือพวก USS ใช่ไหม
Save it. What are you doing here?
ทำไง
My team was sent here to rescue citizens, but there's no time for that.
ทีมของกู เนี่ย
City Hall is a mess,
ทีมของไอ้นิโคไลเนี่ย
trying to find a safe zone.
ถูกส่งมาให้ช่วยเหลือผู้คน มั้งแต่มาไม่ทันนะ
There is no safe zone.
ครับ
What's going on in there?
นี่มันไม่ใช่สถาน ที่ที่ปลอดภัยนะ
City Hall is crawling with infected and some unidentified military personnel.
Calling Infect
They're looking for something.
รู้สึกว่าเดี๋ยวเราต้องเข้าไปเพื่อ
The City Hall has been locked down.
ลบข้อมูลว่าอ้าว
Access the security room and override it.
City Hall Lockdown
Copy that, Command.
โอเค ไฟ Security Room ไปเลยลูโป้นำทางนะ ติด cover เลยนักหนาเนี่ย ไปเฮ้ย เปิดดิเฮ้ยมันจะอึอ่อนะโอ้โหแล้วกดอะไรปาระเบิดวะนี่ความกินเด็ดไปเอาติดอีกมึง สัตว์เอ้ย พี่อย่าขวางเนี่ย แล้วกูนั่งไม่ได้ไงวะ ตำรวจตำรวจ ตำรวจอึดจุงเบย ไอ้อ้วน มึงเฮ้ย เดี๋ยวนี่หมูสดนี่บูกับโฟไอครับ สาวมีดุนทั้งคู่ สาวมีดุนทั้งคู่มีดุนทั้งคู่ มีดุนแล้วเป็นปัญหาไหมถามบอกได้เลยว่าไม่เป็น ไอ้ที่นี่ เอ้ยฟันเพื่อตัวเอง ammo รับไปเฮ้ย ammo เอาไว้ให้หมดครับ เอ็ดดี้ green herb ไปทางไหนวะเนี่ยโอ้ พันตรงนี้อ่ะ โอ้ยแม่งตกว่ะ อยู่นิดหน่อยนะครับอยู่นิดหน่อย frame rate นี่ลดอย่างภาพยังช่วยไม่ได้ครับ refill ammo เฮ้ย antiviral spray เฮ้ยกูโดนอะไรวะเนี่ย โรคบูมเหรอเฮ้ยคนละเกมแล้ว ออกมาทำไมเยอะแล้ว โอเค เฮ้ยตรงนี้มีของให้เก็บเยอะเลยครับ กดดิ กดอะไรวะ First aid spray ammo เราเต็มแล้ว เฮ้ย อ้าว แล้วเมื่อกี้บอกว่าโอ้ทำไมมันวับวะ Open door เฮ้ย
Enemy contact! Spec Ops! Take them out!
เราต้องเจอกับ
Already entered the area.
หน่วยงานอื่นด้วยมั้ง
That evidence.
อึดจุงเบย ไอ้ที่นี่ของใครวะเนี่ย ยิงแม่ง
Reloading!
Reloading เฮ้ย มันกระโดดข้ามที่ cover อะไรวะดีเลยมันต้องมาอย่างงี้ครับ โชว์สด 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 โชว์สด
Those guys were ready for us. Stay sharp.
The Sharp Force ไหนวะ อ๋อว่าต้องอยู่ที่นี่ก่อนนะ เพื่อสู้กับไอ้เหี้ยพวกนี้ครับ มาลงมาร้องอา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  อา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 เฮ้ย ระยะใกล้อะไร ใครโหดกัน ระยะใกล้ movement ดู movement กูให้ดี submachine gun เดี๋ยว assault rifle วอลยิงเหี้ยอะไรมาแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเบลเวมทำตกใจหมดเลยครับ เฮ้ยกูโดนอะไรวะ มาฟงมาฟันกูตาย ฟันอย่างนี้กูตายสิครับ เอายูอาร์เดนแม่งขึ้นเหมือน Resident Evil 5 เลย โอเคไป ไปไป แม่ง frame rate ตกแล้วแม่งเล่นยากว่ะ เงาไม่เป็นสี่เหลี่ยมเลยตรงนี้
Enemy contact! Spec Ops! Take them out!
Spec Ops
Forces have already entered the area.
เฮ้ย มาปงมาปาระเบิดอะไรทางนี้ เดี๋ยวดิ จะระเบิดกูมั่ง จะได้ร้อง จะได้ร้อง เอาโดน headshot ไปที เอ้ยแล้วเคี้ยอะไรมาบังวะเนี่ย แขนใครมาบัง แขนใครเป็นคนอินเดียแถวนี้มาบงมาบัง เด็กกูก็ยิงซะ
Those guys were ready for us.
This guy
Stay sharp.
โอเคมาจากนั้นดิมาจากทางนั้นนะครับ อะไร อะไรวิ่งวิ่งไม่ดูตาม้าตาเรือ เรือมันมีดวงตาเหรอฮะจึงไม่ดูเนี่ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยจดจด เชี่ย หาที่ cover เลย แหมตรงนี้ดีกว่าครับ พวกเกมเด็ดไปแล้ว เอาแม่งคว้างพร้อมกันอีกเอาแล้วเริ่มเปิดแฟลชตูม ไอ้เหี้ยกระสุนไม่โดนใครเลยครับ สัตว์ <coughs> มีไอมีไอ มีไอต้องมีอยู่ไอ้สเปกเตอร์มันขวางว่ะ นี่นั่งไปซะเดี๋ยวกูลุยเองครับให้ผู้หญิงลุยครับ ให้ลิปเปอร์เลยครับ เอ้ยมันยังไม่หมดครับ โอ้โห หากระสุนนะ ขว้าง grenade ไปแล้ว เราดูผลงานครับตูมไม่โดนใครเลยไอ้ที่นี่มันอยู่ใกล้สุดก็ยังไม่โดนนะ โอ้ย แม่งเฮียนี่ กระสุนหมดครับ สุนหมดครับสุนหมดครับไอ้เบลเวไปบวกไม่ดูคนอื่นเลยเฮ้ยระเบิดโอ้ เชี่ย มันไม่ง่ายเลย กดใช้ฮิวกดอะไรแล้ววะ เฮ้ยกดผิดอีก ไปก่อน เดี๋ยว กดฮิวกดอะไรอ่ะ เราจำไม่ได้อ่ะ กดไม่ให้หมดแล้วครับตอนนี้อ้าวกดใช้ระเบิดไปอีก กำเบย กำเบย1 2 3 เจ็ดแปด เดี๋ยว ขอให้ตัวเองก่อน use green herb อ๋อต้องมากดใช้ตรงนี้นะครับ แหมแล้วไม่บอกครับ เอาแล้วมันจะไอ้สองคนนั้นมันจะด้องอยู่แล้วครับ มึงก็นะ โอ้โหมันไม่ง่ายเลยครับบวกนี้ครับ จ่อจ่อจ่อใครตายก่อนใครตายก่อนกันครับ เชดเด้ โบไอมันก็จะด้องละ โฮโฮโฮระเบิด ผมได้ หมามึงเคยดัก หรือว่าเรา ไม่ต้องอยู่สู้ครับหรือว่าให้วิ่งไปทางซ้ายก็ไม่รู้ครับ หรือว่ากูเล่นกากเองก็ไม่รู้ครับ ไอสัตว์นี่ มึง อยู่นั่นแหละ
Contact! Spec Ops! Take 'em out!
Speak up 60
Government forces have already entered the area. Do not let them secure that evidence.
โอ้ย ไม่ถงไม่ถามเรื่องความพร้อมในการต่อสู้นะครับกูกำลังอ่านซับอยู่ซับไตเติลเนี่ย มึงนี่หัวโผล่หัวมาสิ โผล่หัวมาอย่าป๊อตอย่าเถียงอย่าป๊อตครับอย่าเถียงอย่าเถียงอย่าเถียงเฮียยิงเบ้าจังวะ โอ้ยสุนคิมบุกทีหนึ่งครับแล้วก็วิ่งไปครับเอ้ยมึงถอยที่
Stay sharp.
ปล่อยแม่งกูวิ่งมา กูไม่รู้ให้ทำอะไรครับอ้าวเฮีย antiviral spray antiviral spray door lock เฮ้ย cover ข้างบนดีกว่าครับสู้เราอยู่ข้างบนเราได้เปรียบกว่าเยอะเลยครับ อะไรอะไรอะไรอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเราทำซ่าครับ หยุดทำซ่า ทำซ่า ทำน้ำอัดลมเหรอ ทำซ่าเฮ้ยระเบิด เฮ้ยระเบิดเนอะ เฮ้ยระเบิดเนอะ อะไรมาปงมาปุ้งอะไรจะโชว์หล่อเหรอไม่ได้ครับ มันไม่ได้ครับนี่เบลเวเบลเวบวกเบลเวบวกนี่แย่งผลงานครับแย่งผลงานไอ้นี่ก็ หลับไปซะ เฮ้ยจะขึ้นนะโดนเบลเวกูจัดการแล้วเอ้ยอะไรมากระโดดทางนี้ มากระโดดทางนี้เอ้ยเฮีย สุดหมดแล้วครับ ใช้ปืนสั้นแล้ว เอ้ย โอ้ย เฮียนี่ มึง shotgun เหรอมึงเล่น shotgun มึงเล่นอะไรไม่ดูตามาตาเรือ เชอเมอเชอเรือ บอกแล้วเรือไม่มีตามึงก็ยังจะดูตาม้าตาเรืออีกเนาะ เฮียนี่ เอื้อนไปถึงไหนวะมึง Die Hard เหรอมึงบุตวิลลิสบุตวิลลิส สัตว์บุตวิลลิสมันบอกว่าไม่ใช่บุตวิลลิสครับมันบอกว่ามันคือบุตวินมิลลิลิต แป๊กสิมึง แปล shotgun ก่อนดีกว่า อยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ย สดสดสด
Command, we're inside the city hall.
Assault shotgun เย็ด อ้าวไปได้แล้ว Refill ammo โอเคครับตรงไปเลยครับ ตรงไปครับอย่าอ้อมนะครับ เพราะอ้อมไม่เป็นดาราครับ อะไรวะยังมีเสียงเพลงครับ ถ้าเป็นใน Resident Evil 5 เนี่ยถ้ามีเสียงเพลงอ้าวคือการต่อสู้กำลังยังไม่จบครับ Collect data เดี๋ยวนะ ยัง collect ไม่ได้ครับ ยัง collect ไม่ได้ ลุกขึ้นมาดิกูว่าลุกขึ้นมากูไม่ได้หมายถึงมึง ไอ้เหี้ยยิงยากเหรอ frame rate นี่ frame rate มันจะน้อยไปถึงไหนอ้าวเบลเวฟมึง จะมองแล้วมึงจะมองแล้ว บุญฤทธิ์บุญฤทธิ์
Command, we've entered the security room.
จบ อ้าว
There should be a console. Use it to override the security lockdown.
ดู ทำตัว เมื่อกี้มึงนั่งทำอะไรอยู่วะ
Good.
Interact
Now you can access the server room and destroy all of the city's records.
Access Server เราสามารถเข้าไปทำลายข้อมูลได้หมดแล้วครับ
Observe that monitor there.
เสียง speaker
That is a security feed from earlier today.
today อะไรวะ มีคลิปลับครับ นี่มันชื่ออะไรนะนิโคลายป่ะวะ รู้สึกว่าถ้าตามเรื่องนี่นิโคลายมันยิงลูกน้องตัวเองนะครับ แล้วก็ปล่อยลูกน้องตัวเองให้โดนซอมบี้แดกครับ ไอ้เหี้ยนี่จะพยายามจะกระโดดหนีครับแล้วยังไงครับยังไงครับล่วงแล้วโดนลุงเทงครับเรียบร้อยครับ เชื่อเลยครับจะเล่นต่อนะครับ
That's Nikolai and his team.
มันนิโคลายกับทีมเธอทีมของเขานี่
Isn't that against company policy?
เฮ้ยเอา
That's a nice footnote.
pump action shotgun เดียว
Believe the mission's complete.
แล้วเมื่อกี้เนี่ยมันมีให้ collect data เฮ้ย
Infected. Let's move!
รีบเลยสัตว์ซอมบี้ collect data เดี๋ยวโอ้โหมาจากไหนวะเนี่ย มาจากไหนวะเนี่ยอีนี่อีนี่ มันไม่ง่ายนะ collect data คือทำอะไรอะ collect หมากฝรั่ง นี่มัน select หรือ collect วะหมากฝรั่งอะ สัตว์นี่ ปล่อยแม่งครับ ครับไปแล้วไปไป ไปไป ซอมบี้ขวางทางอะขวางหาพ่อเหรอ นี่อะไรเนี่ย ไปแล้วไม่สนพวกมึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคว้าง grenade ไปช่วยครับคว้าง grenade ไปช่วยดูผลงานครับ ตูม เอ้ย โอ้โหมันไม่ง่ายนะซอมบี้จะน้อยนิดนะครับ มันไม่ง่ายเลยไม่ง่ายเลยจริงๆเนี่ย ไม่ง่ายสักนิดแล้วขวดยามครับยวยยวย เฮ้ยเล็งแล้วแม่งยังไงเนี่ย แม่ง ผมชอบเล่น FPS มากกว่า TPS นะครับ เพราะรู้สึกว่าการเล็งอะไรแม่งจะง่ายกว่าเยอะเลย Stun Grenade Stun Grenade เฮ้ยจะ refill ammo ไม่ได้จะเปิดประตู refill ammo เรียบร้อยเฮ้ยระเบิดจากใครวะ จากพวกเดียวกันเหรอ เฮ้ยอ๋อมีทหารอยู่ด้วยเฮ้ยทหารเป็นพวกเดียวพวกนั้นเหรอวะไอสัตว์ grenade มาแก มันไม่ง่ายนะจะใช้ shotgun ในสมรภูมิรบอะมันก็ต้องเจอซอมบี้เหมือนกันนี่หว่าโอ้ยควายทำไมไม่มาเข้ารบกูแล้ว movement movement ดู movement นี่ฟันคู่ฟันคู่ฟันคู่นี่ฟันคู่ฟันคู่ แม่งไม่ขยับขยับเมาส์ไม่ได้ครับถ้าฟันอ้าวเฟกติดเชื้อแล้ว เฮ้ยกูแก้เชื้อไงนี่ขอบใจมากเลยเพื่อน Antiviral spray full เอา heavy machine gun เดี๋ยวนะ กดอะไรใช้วะกด เชี่ยนี่ กดอะไรใช้เนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแอนตี้ไวรัส เดี๋ยว กด V ป่ะ กด V ปล่อยแม่งครับ มันต้องใช้บอยแอนตี้ไวรัสเลือดเพราะเลือดกูน้อยมากเนี่ย เอ้ยมึนทางกว่าไปทางไหนวะเนี่ย เสียงเหี้ยอะไรมันจะทำหน้ากลัวหาแม่งเหรอ ไปทางนี้ครับไม่ใช่ โอ้ frame rate ตกต่ำมากครับ ยิงกันหาพ่อมึง ไปบวกกันที่กูจะ cover อยู่เฉยๆกูตายอยู่แล้ว ฉันตายอยู่แล้วเนี่ยทำไมพวกนายยังทำอย่างนี้กับฉันได้อีกอะ เฮ้ย ผมว่ายิงปืนเนี่ยโอ้โหเลือดดูเลือดกูเซ่ ไม่ใช่ฉันออกไปสู้อีกเลย แหมดู ระดับเลือดกูซะ ยิงซ้ายพอใจครับ กูว่าแล้วต้องตายอย่างรวดเร็วครับ เลือดแม่งจะหมดหลอดอยู่แล้วครับยังให้กูสู้อีกครับ โอ้โหมาเพิ่ม มึงมาเริ่มจากตรงนี้เลยครับแบ่ง part ดีกว่า part เดียวแม่งคงนานด้วยครับบ๊ายบาย